เอาพี่เอามานี่ 3,000 นะ เอาตังค์สดเลย
ยกล้อหน่อย เอา ชิดยกล้อดิ
ชิด ขี่ไปซื้อนี่ให้หน่อย ชิด ชิด ขี่ไปซื้อคาราบาวให้หน่อย
ซื้อน้ำมาด้วยไหม
เอานั่นน่ะ
โออิชินะ โออิชิ
เอ๊ะ ยังไม่เจ๊จี้
จี้เลย เอา
เอาอันนี้มาสองขวด คาราบาวสองขวด
เอานี่
โออิชิ
โออิชิ คาราบาวสองขวด
คาราบาวสองขวด น้ำเปล่าขวดนึง
โออิชิสองขวด
ได้ไหมนะ
ได้เลย โออิชิสองขวดนะ เอ้ย เอากินเลย สติ๊กเกอร์เอาให้เนี่ย
สติ๊กเกอร์เนี่ย
โอเดอร์ต่อไป
จี้ซะเลย
สติ๊กเกอร์กูนี่แหละ
แน่ จี้เต้า อ่ะ กำคราดบังได้
มีแบบพุดดิ้งตัวลึกบ่ เก๋า
ฮะ เบรดอกแน่ เบรดขมุเคลือ โอ้ เขาเห็นสติ๊กเกอร์ไหม นี่ แปะตรงนี้นี่ นี่ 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 เปิดปิดข้างใน <laughs> เออ แปะเครนบ่ แปะเครนบ่ เออ นี่พี่แปะนี่ แปะนี่ก็สวยนะนี่ แปะข้าง แปะเฉียงนี่แหละ เออ แปะเฉียง ครับ นั่นแหละ เช็ดก่อน โอ้
ตรงนี้สิ ฮะ BG ฮะ B P PJ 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 ทางไปห้อง บ่แล้ว
บ่ซอ
บ่ ทางไปบ่ 10 เมตร ผมสามแยกห้องเดียว
ทำได้เร็วเนาะ กี่วันนี่พี่
วันเดียว ไปสั่งเมื่อวาน
เออ น่าทำอยู่ วันเดียวได้
ตัวน้อยโพด
โอ้ ส่ำนี้ละ ส่งบ่ไงฮื้อจานสู้เนาะ
โอ้ยรถเขาคืองามเสร็จละ
เนาะรถจะกวางนี่ คือบอกสีเขียว
<laughs>
เขียวมิ้นท์เนาะ
แปะอีกแปะอีก
นี่ระเบิดทั่ว
แปะเครนด้วย
เจ็บหัว
แปะเครนยัง
ไอ้กินก่อน ทางประตูเลย
เบิดแล้วเบิด
เล็กเอามานี่อีกแปะตรงนี้ มา โอ้
เรียกตัวยังไงเนาะ
ไปทำไหม
พูดเลยเพราะมัน20 บาทมันเบิดหันน่ะ
20 บาท
เนาะ
ตัวละ20โอ้ตัวละ10 บาท
มันเบิดหัน20 บาทบ่
คันตัวใหญ่ ตัวประมาณ
มากลางพอดี
ยาวยาวสำ60 บาท
15 เส้น
แต่ว่ามันบ่มีรถดำนำไดมันติดบ่ได้
15 เส้นพอดี
เป็นแผ่น
บ่รูปรถเจ้าของใส่
บ่ได้ถ่าย
แล้วเอารถไปสั่น
เดี๋ยวจะสิเอาให้
ฮะก็ลงหลัง
โอ้โห มาขาวตัวนี้ เจ้ามาขาว
อะไรนะ
มาขาว
มาขาว ไปที่แรกไปร้านนี่แล้วนี่มึงเอามึงบ่นบักนุวาน ตาบักนุไปตัด ที่บ่ได้เนาะ
ทางโล่งพิมพ์
มันก็แนะนำให้ไปอีกร้าน ร้านเลย สามแยกเขาไปร้าน สามแยกเขาไปเหนือพอสี่แยกเขาเลี้ยวไปพอสามแยก เลี้ยวขวาทั้งสี่ไปประมาณ200 เมตร
ทำได้สวยอยู่ครับ
อันนี้ก็มันเห็น
แต่จะได้ประมาณ ปีหนึ่งอะ หายหมด
โอ้อีสาน
จางหมด <laughs> มันจะจางไม่ค่อยเอ็กเห็นไหมอยู่หลังรถมันอะ จางหมดเลย
แต่ว่า 3M มันก็เฮ็ดได้
3M อะจะอยู่ได้นาน
3M ที่นี่แต่ว่า
ต้นแสงสามเหลี่ยม
อืม
3M ที่นี่มันเฮ็ดบ่ได้รูปรถ มันเฮ็ดได้อยู่
แล้วต้องตัดแสง ตัดขึ้นมาเลย
อันนี้ บ่ติดสติกเกอร์รถ
ทำได้สวยอยู่
มันมีศูนย์โทรมาว่าให้เอาไปเข้าศูนย์ มันสิไปเฮ็ด
ว่างงานครับวันนี้ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
สิไปเฮ็ดสีแม็ก ไปเฮ็ดสีแม็ก
ด้านลากทำไมไม่ขี่ เออก็อย่างนั้น <laughs> ลากรถเลยไม่ยอมขี่
ใส่สีใหม่ซื้อหรอวะเนาะ
อืม ขี่รถอะไรเงี้ย
ก็พังเบิดนี่แล้วเนี่ย
รถมันชักกระตุก
ไปหาซื้อกล้วยมาขี่ผมนี่ ว่า5 บาท
นะ
ปัก5 บาทเป็นบ้านดอบนะ
ขวาเส้น
โอ้ตั้งแต่บอมดอก
โอ้
คือ อ๋อหน่อยแน่
โอ้ยที่สองขวด
ตามมันพอ ขาด5 บาท
<laughs> ขาด5 บาท
มันขาดได้ยังไง
ขาด
ผมไม่เห็นจังหวะ
จอดอยู่นู่น ไม่ได้ทำอะไรเลย หัวใจที่ดวงนี้ มีแต่เธอมายึดครอง
เออ ว่าอันนี้โทรมามันว่าให้เอารถไปเข้าศูนย์ใหม่มันว่ามันสิ อันนี้ให้ใหม่คือให้ใหม่เบิดเลย บอกมันแล้วว่าสิเมื่อบาท
คือมันสบาย
เติมไหม
เติมมาเติมมา เติมเงี้ย เติมไง มันรับเงี้ยได้